สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำทองม้วนสดนะครับเป็นขนมไทยที่ทำง่ายแถมอร่อยมากด้วยครับขั้นตอนแรกเรามาทำแป้งทองม้วนกันเลยครับแอนจะใช้เป็นไข่ไก่1ฟองเรามาตีไข่ไก่กันเลยครับ แอนจะใช้เป็นแป้งมัน130กรัม แป้งข้าวเจ้า80กรัม เรามากรองแป้งกันเลยครับกรองแป้งเพื่อให้เนื้อของแป้งมีความเนียนละเอียดนะครับ น้ำตาล2ช้อนโต๊ะเกลือครึ่งช้อนชาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วแอดจะใส่เป็นกะทิ250 ml นะครับ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว100 กรัม คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันเลยครับ เนื้อมะพร้าวอ่อน200 กรัม งาดำ2ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆ เมื่อส่วนผสมเข้ากันได้ที่แล้ว เราไปเตรียมถ้วยแบ่งแป้งกันเลยครับแอดจะแบ่งเป็น2ถ้วยนะครับ แบ่งเป็นถ้วยละเท่าๆกันนะครับ เพื่อที่เราจะผสมสีของแป้งนะครับ เรามาใส่สีแป้งกันเลยครับ ถ้วยแรกแอดจะใช้เป็นสีม่วงดอกอัญชันนะครับ แป้งของขนมเพื่อนๆสามารถเติมสีให้เข้มตามต้องการได้เลยนะครับ หรือใช้เป็นสีอื่นๆตามความชอบได้เลยนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ ถ้วยที่2แอดจะใช้เป็นสีเขียวจากใบเตยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความหอมให้กับแป้งของขนมเรานะครับ เมื่อเราผสมสีของตัวแป้งเสร็จแล้ว เราไปเตรียมตั้งกระทะทำขนมกันต่อเลยครับ ให้เพื่อนๆใช้ไฟเบาๆนะครับ และรอจนกระทะร้อนก่อนค่อยตักขนมลงใส่นะครับ ให้เราตักขนมลงกระทะตามความต้องการได้เลยนะครับ เมื่อขนมของเราเริ่มสุกได้ที่แล้ว ขนมของเราจะมีการเซตตัวนะครับ และแป้งของขนมจะมีความใสขึ้นนะครับ ให้เราพลิกหน้าขนมอีกด้านหนึ่งลงเลยครับ เมื่อขนมสุกเหลืองหอมตามต้องการแล้ว ให้เราใช้ตะเกียบม้วนขนมนะครับ เป็นม้วนขนาดตามต้องการได้เลยนะครับ ตัวแป้งสีเขียวนะครับทำเหมือนตัวแป้งสีฟ้ากันเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับทองม้วนสดของเราแป้งขนมจะมีความหอมและนุ่มนะครับและมีสีสันน่าทานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเรามาจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ทานกันแล้วครับ มาหม่ำทองม้วนสดของเราด้วยกันครับเพื่อนๆหม่ำกันครับ